สบายดีพี่น้อง อ้าวตื่นมาเมื่อเช้า หลังจาก New Year หิมะ ตกต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องเอ้ย เต็มขาวจานผ่านเลย สบายดีพี่น้อง Happy New Year พี่น้อง อยู่หลังบ้านลุงพล ขาวจานผ่านเลย เต็มไป ด้วยหิมะ หลังจาก New Year เมื่อคืนนี้ไป New Year มา ตื่นมื้อเช้ามา ขาวจานผ่านเลย โอ้ถูกต้องเบิ่ง หลังบ้านลุงพลพี่น้องเลย โอ้แม่มันตกกลับพี่น้อง ขาวจานพานเลย เต็มเลย ตกหลายไปไหนมันตกเมื่อคืน <laughs> ดูลุงพล จะกวดออก ขาวคัก เติมพี่น้อง น้องลาย อืม
มันก็กล้ามได้นี่นะ
ใจภรรยาลุงพลปวดสโน ปวดสโนครับไอ้ก็ เป็นอะไร
มันเป็นมันแข็งนะบ่
ยามันตัวมันแข็ง ปวดเต็มออก จะหน่อยไปบ่ายมามันก็อุ่นขึ้นมามันก็เปื่อย เอาจานพานหลักเลย
อาจจะเอิ้นข่าวจันทานบ่
อืม
แต่มาเวลากวาดออกมันอากาศมันบ่หนาวมื้อนี้นะ อากาศมันบ่หนาวแล้วมันจะเป็นน้ำแข็งที่เห็นบ่ได้เห็นกระจกรถ
เดี๋ยว จะเฮาอุ่นรถให้มันเปื่อยจักหน่อย
มันจะเอาตัวนี้ออกออก
อย่ามันนะ กวดสโนว์ออกซิ
ทางนี้กวาดน้ำได้กวาดสโนว์ได้แต่ทางนี้ก็กวาดสโนว์แต่มันนิ่มตัวนี้
มันตกปลายเด้เมื่อคืน
เล็กน้อยเนาะ ประมาณสักห้าเซน
ตกปลายซ้ำนี่ละ <laughs> อืม
ขับรถยังบ่ทันม่วนคือซ้ำ
อืมอืมเป็นเงา
ตกหลายๆขับรถม่วนม่วน <laughs> แบบแบบมันเป็นน้ำแข็งเหลื่อมๆแห้งม่วนขนาด ปกติขับรถสิบห้านาทีสองชั่วโมงยังบ่ฮอดบ้าน มันบ่บ่เห็นเลย เป็นน้ำแข็งติด ก่อนจะออกบ้านได้ก็ติดเครื่องเป็นสิบนาทีไปเลยเนาะ จะออกได้ พอน้ำแข็ง
Happy New Year พี่น้องเอ้ย Happy New Year มื้อนี้วัน แรก
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
ที่หนึ่งมกรา มกราใช่ไหม
ของ ปีใหม่สองพันยี่สิบสี่
มกราบ่
มกรา
ลาวเอิ้นมังกรเนาะ
อืม
ลาวไทยมกราบ่
เนี่ย
ภาษาอังกฤษกับแย่อยู่
ตอนเอ่อสโนว์ก็ตกตอนรับปีใหม่คักพี่น้อง
ข้าวดาวเมื่อคืน
ตื่นมาสโนว์เต็มจานพานเลย
ข้าวดาวคน หลายคน ข้าวดาวคนพี่น้อง
ก็ตกอยู่เมื่อคืนเรามาเนาะ
อืม ห้าเซนผู้ได้นี่นะเนาะอยู่กระจกรถนี่นะ แต่อากาศบ่ได้หนาวเด้ <coughs> ที่เดี๋ยวนี้ประมาณลบสี่เนาะ
ลบสอง
ลบสองว่ะ
ลบสองดีกรี
ทางคุณ พวกเจ้าบ่มีสบอนกวดรถนะ
มีก้นรถ
คือว่ามันเสียอยู่ซื้อใหม่
โอ้ซื้อใหม่
มันเจ้าใส่แล้วมันมุนแล้วเจ้าก็ทีม ก็หาว่ามีเอา ตัวนี้ของค่อยใส่ ตัวนี้มันจะแพงจังหน่อย แต่ว่ามันใช้ได้หลายออปชั่น จะดึงออกยาวๆก็ได้ ตัวนี้ก็ปีนก็ได้ ปีนทางนี้ให้ไปทางนี้ก็ได้ไปทางใดก็ได้ พอมาเตี้ยแล้วมันบ่เทิงรถรถมันมัน
โอเค งามเลยทางนี้นะ
กล้องนะมันสูงบ่ได้สโนโตะเมื่อคืนพี่น้องคือ วันนิวเยีย ปกติตกวันคริสต์มาสเดย์เขาจะมักคนฝรั่งอ่ะ พวกคริสเตียนเนาะ
อืม
แต่นี่มันตกวันนิวเยียส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เมื่อคืน ตกกันบ่ได้ตกหลายตกหน่อยเดียว แต่ข้างนี้ต้นไม้แบบนั้นขาวแบบนั้น จะเป็นประมาณนี้นะ
เงียบดีเนาะ
อืม
เงียบดีสโนว์
มันบลม
ข้าง
มันข้างต้นไม้ ขาวต้นไม้ขาวเลยขาวคุ้งๆคนในป่าก็คาดยางเขา มันเย็น เย็นเลยพยายามยางเขา ในป่าเป็นสภาพแหละบ่เหลือใบไม้จักใบเลย เหลือแต่ต้นคริสต์มาสมันที่ว่ามันมีใบ อืมจะเป็นประมาณนี้ สโนยังบ่ตกหลาย ปีนี้ ตกสองเทื่อ ประมาณจักสี่ห้าเซน
กามเนาะ
อืม ยินว่าเสียงกรุบกรับกรุบกรับอยู่ข้างล่าง คือว่า น้ำแข็งมันเป็นก้อนนะรถไปเหยียบสโนมันเป็นก้อนน้ำแข็งรถไปเหยียบน้ำ แข็งก้อนน้ำแข็งแตกตุ๊บตับตุ๊บตับ ผู้บ่าวขับรถเด้อนี่นะ
ไปดิ ตื่นแต่เช้ามัน
นอนเด้อก็ตื่นแต่เช้าเมื่อคืนนอนสามโมง <laughs> ตื่นเจ็ดโมงคือเก่า มื้ออื่นก็กลับไปทำงานปกติละโอ้ย อยู่บ้านโดนละขี้คร้านเนาะ โอเค
สโนว์ตก ต้อนรับปีใหม่พี่น้อง สวยงามขนาด เอาจานผ่านเลย ลุงพล ตื่นมาพอดีเป็น New Year ปีใหม่ งามคัก เอาจานผ่านเลย สบายดีพี่น้อง Happy New Year หิมะตกตอนรับปีใหม่คักเลย โอ้ย คัก งามคัก กามคักเนาะ มันจะกามคา ต้นไม้เลย ยังตกบ่หลายเมื่อคืนตกน้อยหนึ่ง โอเคพี่น้องกันไว้เด้อคลิปหน้า
ขอบใจหลายๆที่ติดตาม